4 มกราคม 2569
มาอัปเดตต้นไม้กันนะ ต้นเบาบับ ตอนเนี้ยลูกเขาขนาดไหนแล้ว ถ้าเกิดดูคลิปเก่าๆ มันจะมีคลิปเบาบับอยู่นะ ดูก่อน นี่ลูกเขาโตขนาดนี้ เทียบกับศอกก็จะศอกนึงอยู่แล้วนะ ยาวมาก หลายๆ คนก็นึกว่าต้นนุ่น แต่มันคือต้นเบาบับ ทีเนี้ยต้นเบาบับต้นเนี้ยเขามีดอกเยอะ แล้วก็ติดลูกก็น้อยนะ อย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ติดละ อันนี้ที่ติดลูกน่าจะเป็นอันนี้ น่าจะติดลูกเพราะเขียวยังเขียวอยู่ อันนี้ก็ติดลูก ส่วนตรงนี้ไม่ติดแล้ว ร่วงหมดแล้ว ก็มีนู่นอีกหนึ่งลูก ต้นเบาบับต้นเนี้ย ใช้เวลาปลูกประมาณ หมายถึงปลูกลงดินเลยนะ ลงตรงเนี้ยประมาณ 4 ปี ต้นก็ใหญ่พอสมควร ใหญ่มากแหละ ต้นใหญ่ แล้วก็อยู่ใกล้น้ำ เขาบอกว่าเบาบับเป็นพืชที่ชอบน้ำ หมายถึงว่าเขาจะเอาน้ำมาสะสมในลำต้นเขาเยอะๆ ก็ทรงก็เหมือน ดูทรง แต่กิ่งแต่ก้านดีนะ ใบก็ดกดี ที่สำคัญคือเวลาเขาออกดอกเขาจะออกต้นนี้นะ เฉพาะต้นนี้ ต้นอื่นที่อื่นเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่ของผมเนี่ยก็จะออกมาเป็นช่อ ประมาณหนึ่งช่อก็มี <coughs> 4 ถึง 5 ดอกเลย เนี่ยเห็นไหม ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดอก แต่เวลาติดดอกแล้ว ดอกบานเรียบร้อยแล้ว ไม่ค่อยติดลูก ก็อันนี้จะติดลูกสี่ห้าดอกก็จริง แต่ว่าจะติดแค่ประมาณลูกสองลูก อันนี้น่าจะติด น่าจะได้ ก็ยังไม่รู้นะ เพิ่งบาน อันเนี้ยเขียวๆนี่น่าจะติด แต่อันเนี้ยไม่น่าจะติด อันนี้ก็น่าจะได้สองลูกมั้ง ต้นเบาบับของที่ละออฟาร์ม มีอยู่สองต้นนะในสวน ก็จะเป็นหนึ่งต้นที่เป็นออกใกล้ๆกับที่ศูนย์เรียนรู้ ใกล้ๆกับโรงเมลอนแบบนี้ แล้วก็ออกลูกออกดอกดี แต่อีกต้นหนึ่งต้นสูงมาก แล้วเขาแตกเป็นสองกิ่ง แล้วก็ออกดอกเหมือนกันแต่ไม่ค่อยติดลูก ติดลูกแต่ก็โดนกระรอกแทะซะส่วนใหญ่ สงสัยว่ากระรอกเขาคงชอบแหละ เรามาดูอีกต้นหนึ่งว่าที่เขาติดลูก ที่บอกว่าอีกต้นหนึ่งที่ติดลูกแล้วเป็นยังไง เขาติดลูกนะ แต่ลูกมันมักจะโดนกระรอกหรือโดนค้างคาวก็ไม่แน่ใจกิน แต่ว่าเขาเป็นสองง่ามอะนะ ต้นนึงนั่นแหละ ต้นเดียวโคนอะโคนเดียวกัน แต่เขาแตกกิ่งออกมาสองกิ่ง แล้วก็โตไม่เท่าต้นที่เห็น ต้นนี้ เห็นตุ้มๆนั่นไหม ตุ้มๆนั่นคือผลเขานะ เนี่ยลูกเขาก็จะเป็นกลมๆมนๆแปลกๆอยู่เหมือนกัน ต้นเขาก็จะเป็นคู่อย่างนี้ ออกมาคู่ โคนเดียวกันนะ แต่คู่ แต่ผลผลิตไม่เคยจะได้กินนะ เพราะว่ามันโดนกระรอกกินหมด ก็ปีนี้ก็ออกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็คงไม่ได้กินเหมือนเดิมแหละ ก็มาดูได้นะที่ละออฟาร์ม
มะเขือเทศออกเยอะแยะเลย มาเก็บเองได้เลยนะที่ละออฟาร์ม